3 2
ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาในเดือนอะไร เดือนมีนาคม 2568 นะครับ เดือนที่ดาวศุกร์ยังคงโยกหน้าลัคนาราศีของคุณอยู่ได้มหาอุด แล้วก็ยังได้ปทุมเกณฑ์ ถือว่าส่งผลดีมากเลยกับชาวลัคนาราศีมังกร และที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือดาวพฤหัสขยับเดินหน้าแล้ว เดินหน้าตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วช่วงวาเลนไทน์ ดาวสองดวงนี้ที่ผมเอ่ยถึงตรงนี้ส่งผลดีกับชะตาคุณอย่างมาก ทำให้ชาวลัคนาราศี มังกรนะครับ มี energy มีพลังงานที่ดี happy ในการทำอะไรหลายๆอย่างหลายๆประการ และดูเหมือนกับว่างานคุณจะกำลังเข้าที่ด้วย วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 นะครับ จะได้โชคดีได้เงินหรือได้ของขวัญของฝากได้ของมีค่าอะไรสักอย่างหนึ่ง 6 ถึง 10 การงานจะมีความสำเร็จมีความโชคดี งานมั่นคง มีข่าวดีในเรื่องของการงาน ได้รับคำชม ได้รับอะไรที่ดีๆ จากเจ้านายหรือผู้ร่วมงาน หรือจากลูกค้าของคุณเอง หรือมีโอกาสที่จะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ในกรณีที่คุณทำงานส่วนตัว ใครที่เป็นฟรีแลนซ์อยู่ในช่วงนั้นหยิบจับอะไรก็ได้เงิน และมีโอกาสจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ในช่วง 11 จนถึง 15 11 จนถึง 15 ช่วงนี้มีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆริเริ่มอะไรใหม่ๆขึ้นมาเป็นอาชีพที่ 2 เป็น job ที่ 2 ที่ 3 มักจะนำความสำเร็จมาให้และมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามา 16 ถึง 20 ช่วงนั้นเป็นช่วงแห่งการ นะครับ ทดลองทำอะไรใหม่ๆ หลายๆอย่างเลย หรือจะมีคนที่อยู่ในวัยใกล้ๆกัน ชักชวนกันทำอะไรที่มันส่งผลดีกับชะตาของคุณไม่น้อย 21 จนถึง 25 ช่วงนั้นการเงินจะดีมาก ซินแสหมิงขอพยากรณ์ว่า 21 จนถึง 25 ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสจะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภได้รับสิ่งที่ดีได้รับผลดีได้รับของจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นของหยิบยื่นเงินหยิบยื่นอะไรต่างๆที่ดีให้กับคุณ และ 26 จนถึง 31 นะครับ การงานยังขยับดีขึ้น แต่คุณพยายามที่จะรัดเข็มขัดในเรื่องของรายจ่าย พยายามจะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย พยายามที่จะนะครับจัดสมดุลในเรื่องของการเงินการทองให้ดี นี่คือชาวลัคนาราศีมังกรนะ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าดวงของคุณเองนะครับ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจมากมาย นะ แต่เพียงแต่ชาวมังกรมันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะช่างเลือก แล้วก็เป็นบุคคลที่บางครั้งบางทีแล้วไม่ค่อยเสียเวลาถ้าเกิดคนคนนั้นไม่ใช่ไม่ตรงสเปค คุณจะมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นชอบหรือคุยอะไรกับคนที่มีอะไรคล้ายๆกันมากกว่า แต่เอาเถอะดาวที่เดินแบบนี้มีโอกาสที่จะมีคนมารักมาชอบพอมาถูกใจไม่น้อยทีเดียวในช่วงเดือน มีนาคมนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วความรัก happy สดใสนะขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีอย่าลืมติดตามดูดวงดี
ทำไม พี่ชี้ทำอะไร
พี่ชีเต้น
ผมไปกั้นขำตั้งนานแล้ว
พี่ชี
พี่ทำอะไร
อาจารย์ขำด้วยเหรอ
แบบกำลังภายในทั้งอย่างแล้วผมไม่เหลือไปเห็นแม่งขำผมกั้นตั้งแต่กลางคลิปแล้ว
ไอ้ว่าอาจารย์ขำ
คลิปไปยัง
น่ารักดีครับ
อาจารย์อาจารย์ขำ
ถึงไหนแล้ววะ
อ่ะเมื่อกี้จบไหมเมื่อกี้จบสรุปได้ไหม
ยัง
อ่ะอาจารย์จะอย่าลืมใหม่อย่าลืมนะครับใหม่
ลืมติดตาม
อ่ะนะ อย่าลืมนะครับกดติดตามดูดวงดี Bright TV Bright Today ไว้ในทุกช่องทางและก็ทุกโซเชียลของซินแสหมิงฟังไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตขอให้โชคดีทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
5 4 3
ดวงชะตาในเดือนมีนาคม 2568 นะครับในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับดูดวงดี Bright TV Bright Today ไว้ในทุกช่องทางแล้วก็โซเชียลมีเดียของซินแสหมิงด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ความบันเทิงก่อนใครชาวลัคนาราศีพฤษภ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันทับลัคนาของคุณมาพักใหญ่แล้ว ซึ่งดาวพฤหัสเป็นเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จการได้รับการเกื้อหนุนข่าวดีโชคดี แต่ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสมันเดินองศาถอยหลัง นะครับมันเดินปกติมันจะต้องเดินหน้าถูกไหมอันนี้คือมันเดินถอยหลัง ทำให้นะครับมันก็แผ่วๆไปนิดนึงได้อะไรแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับมักจะมี การได้ของสิ่งของหรือว่าได้ในแง่ของการเกื้อหนุนแต่ก็มักจะมีเรื่องจุกจิกใจเข้ามาด้วยนี่คืออิทธิพลของดาวที่เดินถอยหลังเลย แต่เมื่อดาวเดินหน้าแล้วนะครับแล้วก็เป็นการเดินของดาวที่ส่งผลดีมากแล้วเดี๋ยวกลางๆมีนาคมดาวอาทิตย์ จะมาโยกกับลัคนาราศีพฤษภแล้วก็โยกกับดาวพฤหัสที่ทับอยู่อาทิตย์กับ พฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่ส่งผลให้มีความสำเร็จนะครับการตัดสินใจต่างๆในเรื่องของงานมันจะมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นเตือนหรือบอกให้เราได้เลือกได้ทำอะไรบางอย่างตามนั้น 1-5 นะครับเป็นช่วงวันที่งานติดต่อดีแต่การแข่งขันสูงเหน็ดเหนื่อยเหมือนกับว่าจุกจิกหงุดหงิดกับแวดล้อมในเรื่องของงาน 6-10 นี่สบายใจขึ้นความรักมีความรู้สึก happy ขึ้น 11 จนถึง 15 นะครับมีนาคมมีโอกาสจะได้เดินทางไปไหนสักอย่างหนึ่ง นะครับจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวด้วยหรือว่าเดินทางพร้อมกับงานด้วยก็มีความเป็นไปได้ทั้งสิ้นแล้วก็มาถึงวันที่ 16 จนถึง 20 ช่วงนั้นให้ระวังเรื่องการเงินเรื่องมิจฉาชีพเรื่องการถูกหลอกการพูดไม่จริงในเรื่องของการเงิน ติดต่ออะไรกับใครในช่วงนั้นก็ขอให้ดูให้รอบคอบนะครับผมกลัวเหลือเกินว่าชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยอุปนิสัยของคุณเองนั้น ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีความจริงใจ ไม่ค่อยตุกติกอะไรกับใครเท่าไหร่ แต่ระวังจะถูกตุกติกได้ในช่วงนั้นเช่นกัน 21 จนถึง 25 นะครับ การงานยังมีความสำเร็จ แต่มักจะมีคนคอยจับตาคอยจับผิดเราอยู่ไกลๆ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้ ในช่วงนั้นรู้สึกขัดแย้งกับคนในครอบครัวบ่อยจัง เดี๋ยวก็มีเรื่องทำให้หงุดหงิดเรื่องทะเลาะ บางทีก็เรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทำให้หงุดหงิดกันไปในช่วง 21 จนถึง 25 และ 26 จนถึง 31 ช่วงนั้นทั้งการเงินและการงานมีความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะ ก็ happy อยู่แล้วล่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ happy ขึ้นนั่นแหละ เพราะว่าดาวอาทิตย์ได้มาโยกกับดาวพฤหัสที่ทับลัคนาราศีพฤษภอยู่สำหรับคนมีคู่หรือมีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้ว น่าจะมีความรู้สึกถึงความสบายใจหรือเอาอกเอาใจกันมากยิ่งขึ้น คนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจได้ในเดือนมีนาคม แต่บอกก่อนนะครับว่าความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภมันจะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ เป็นความรักแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย อะไรที่มันแบบฉาบฉวย อะไรที่แบบว่า รักกัน ปานจะกลืนกิน หรือการที่ทำอะไรที่มันโอเวอร์เกินไป มักจะไปไม่ค่อยรอดนะครับ ชาวพฤษภจำเป็นต้องคบแบบผู้ใหญ่ในลักษณะนี้ แล้วความรักจะไปได้ นั่นหมายความว่าคุณจะต้อง balance ในเรื่องของความรักเรื่องงานเรื่องเงินให้เท่าเทียมกัน แล้วความรักจะไปได้อย่างดีนะครับ และนี่คือคำพยากรณ์ ดวงชะตาในเดือนมีนาคม 2568 สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ซินแสหมิงขอให้ โชคดี สวัสดีครับ
คัด สามสอง
ชาวลัคนาราศีกัน ดวงชะตาในเดือนอะไร เดือนมีนาคม 2568 นะครับ จะเป็นอย่างไรตั้งใจฟังให้ดี ชาวลัคนาราศีกัน คุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณ นะครับ ดาวพุธสถิตอยู่ในเรือนอริตลอดนะครับ ยาวๆตรงนี้ ส่วนดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวราหูทั้ง3ดวงนี้เล็งลัคนาชาวราศีกัน บอกก่อนเลยว่าในเดือนนี้นั้นเป็นเดือนแห่งการทำงานหนัก รับผิดชอบเยอะ งานหนักรับผิดชอบเยอะมีหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการ เปิดมา 1-5 นี่ก็งานตรึม นะฮะ งานเยอะมาก เหน็ดเหนื่อยทุ่มเทว่าทุ่มเทแล้วก็ยังไม่พอ 6 ถึง 10 นะครับช่วงนั้น happy หน่อย ถึงแม้ว่างานจะเยอะงานจะหนักแต่ก็มีสิ่งที่น่ายินดีเข้ามา งานสำเร็จเรื่องรอบๆตัวก็ดูเหมือนจะ happy แล้วก็จะมาเหนื่อยอีกครั้งหนึ่งคือ 11 จนถึง 15 11 จนถึง 15 นะครับ มีนาคมเหนื่อยระแวงงานที่ทำอยู่ระแวงคนรอบๆตัวในงานที่ทำอยู่ ทำให้เหมือนกับมันไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควร หรือต้องทำอะไรในแบบที่โดนเขาเร่งๆมา เขาอยากจะได้เมื่อนั้นเมื่อนี้นะเราเหมือนกับทำไม่ทัน หรือมีความไม่มั่นใจในองค์กรที่คุณทำอยู่ว่าเอ้ย มันจะยังทำที่นี่ได้อยู่ไหมวะเนี่ย มันมีอะไรทำให้เราเองจะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็ 16 จนถึง 20 นะครับ ก็ happy สบายๆ ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่คุณมีความปลอดโปร่งมากกว่าช่วงที่ผ่านมาเยอะ แล้วก็ 21 จนถึง 25 นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้ จะผลิดอกออกผล มีความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ แล้วก็หยิบจับอะไรก็ตามมักจะใช้ความชำนิชำนาญของตัวเองทำให้มัน สำเร็จได้อย่างดี แล้วก็ 26 จนถึง 31 ช่วงนั้นแหละครับที่จะรับทรัพย์ นะ ฟังมาถึงตรงนี้ซินแสหมิงขอสรุปว่าคุณจะรับทรัพย์จริงๆในเดือนมีนาคมก็คือช่วงปลายเดือนแล้ว นั่นก็คือประมาณวันที่ 26 จนถึง 31 น่าจะมีอินคัมมีรายรับดีๆเข้ามา หรือว่าเป็นช่วงที่ดีลเรื่องการเงินแล้วมีความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ ในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกันราหูก็เล็งรัก ดาวศุกร์ก็เล็งรักเป็นพินทุบาทนะ ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศก็ไปเล็งรักอีกช่วงเดือนนี้ความรักค่อนข้างกระจุกจิกยุ่งยากใจอยู่ไม่น้อย คนที่มีแฟนอยู่มักจะหาเรื่องหาราวทะเลาะกันมีปากมีเสียงกัน ยั่วอารมณ์กวนประสาทหรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกไม่พึงพอใจ นะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ไม่ค่อยโอเคนักก่อนหน้านี้ เดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่ง คนโสดนะครับ ใครที่ยังโสดอยู่เป็นชาวลัคนาราศีกัน ช่วงนี้ถ้าไปรักใครชอบใครถือว่าไปเล่นกับไฟเลย นะครับ มักจะมีเรื่องให้ร้อนใจเรื่องให้ ตื่นเต้นตามมา และจะเป็นรักที่ไม่ค่อยเปิดเผย แต่บางทีเราก็เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวพันนะครับ แบบทั้งๆที่รู้อะไรประมาณอย่างนั้นก็ได้ นี่แหละคือชาวลัคนาราศีกัน ขอบคุณที่ติดตามดูดวงดี by TV by Today ในทุกๆช่องทางนะครับ แล้วก็อย่าลืมโซเชียลมีเดียทุกโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ติดตาม Subscribe กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ความบันเทิงก่อนใคร ฟังให้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิต ขอให้โชคดี สวัสดีครับ
ครับ